สวัสดีครับ คุณฟังที่รักครับ คอลัมน์บันทึกหน้าสี่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนะครับ วันนี้หวยออก เลื่อนมาจากเมื่อวานนี้ครับ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก มกราคม บังเอิญว่าเป็นวันครูนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้อ่านท่านผู้ฟังที่รักเนี่ยโชคดีนะครับ รับทรัพย์ก้อนโตประกอบกับปลายสัปดาห์นี้ก็ตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนพอดิบพอดีเลยนะครับ ทั้งนั้นก็ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำรวยสิบชั้นไปเลยนะครับ เอาละครับ เชื่อว่าปีนี้เนี่ยก็คงจะคึกคักนะครับ ผู้คนคงจะได้ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจกันมากขึ้น เพราะว่าโควิดซึ่งเป็นตัวเจ้าปัญหาเนี่ยดูเหมือนว่าจะอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงไปพอสมควรแล้วนะครับ ส่วนสถานการณ์ทางการเมืองไทยบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้ต้องคอยประเมินอยู่ตลอดเวลาอ่านใจลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าจะยุบสภาหรือไม่เมื่อไหร่ตอนไหน หรือจะไม่ยุบกันแน่ หมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยพ่วงตำแหน่งเจ้ากรมข่าวลืออยู่ด้วยนะครับก็ให้สัมภาษณ์พอจะจับใจความได้อย่างนี้ครับว่าเมื่อนั่งนับนิ้วแล้วเนี่ยนะครับวันที่หกกุมภาจะเป็นวันที่ชี้ว่าบิ๊กตู่คิดอย่างไรถ้าเกิดหลังจากวันที่หกกุมภาไปแล้วยังคงมีสสลาออกเพื่อย้ายไปสังกัดกับพรรครวมไทยสร้างชาติเท่ากับยุบสภาแน่ๆนะครับนำเอากำหนดการระยะเวลาเงื่อนไขต่างๆที่กฎหมายบังคับเอาไว้ทั้งแบบที่อยู่ครบเทอมและแบบที่ไม่ครบเทอมคำนวณไปมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยวันที่หกกุมภาพันธ์นี้แหละครับที่จะเป็นเครื่องอ่านใจลุงตู่นะครับบันทึกต่อมาครับต่อเนื่องพรรคเพื่อไทยยกทัพเยือนอุดรธานีใจกลางศูนย์รวมคนเสื้อแดงนะครับได้เห็นภาพเวทีปราศัยคนก็อุ่นหนาฝาคั่งไอ้เรื่องเกณฑ์คนน่ะมีแน่ครับแต่ว่าจะเหมารวมว่าทั้งหมดโดนเกณฑ์มาเนี่ยก็คงไม่ได้เหมือนกันคือต้องยอมรับว่าเห็นหัวดำๆนี่เยอะขนาดนั้นคู่แข่งก็มีขนลุกเหมือนกันนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับเวลาผ่านไปเพียงใดพี่น้องก็ยังคงเหนียวแน่นและก็น่าแปลกน่าศึกษาวิจัยเหมือนกันว่าทำไมลุงตู่พร้อมกับพวกเนี่ยอยู่มาตั้งแปดปีแล้วมิใหญ่อาจจะเปลี่ยนใจลูกข้าวเหนียวได้เลยและอะไรล่ะครับที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยยังคงหลงไหลตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการลุยในครั้งนี้แพทองธารชินวัตรอุ้มท้องไปหาเสียงด้วยนะครับแล้วก็ประกาศชัดเจนว่าพร้อมที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแถมยังบอกได้ว่าอยากจะให้กลับไปบอกคนที่ไม่ได้มาในวันนี้ว่าเพื่อไทยเนี่ยมาแล้วมาเพื่อบอกว่าเรามาสร้างความฝันมาสร้างความหวังและต้องไม่ใช่แค่ความฝันแต่ต้องเป็นความจริงเอาลุงกลับไปเพื่อไทยมาแล้วเอาลุงกลับไปเลี้ยงหลานลุงโทนี่จะได้กลับมาเลี้ยงหลานบ้างรับเงินหมากาเพื่อไทยขอให้ชาวอุดรเลือกทั้งคนและพรรคทั้งเก้าเขตอืม ถือว่าบอกกันเอาไว้แต่เนิ่นๆเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อไทยชนะทักษิณชินวัตรกลับไทยแลนด์นะครับแต่ถ้าเกิดใครทำใจกับเรื่องนี้ไม่ได้ก็อย่าเลือกครับ บันทึกต่อมาครับ กลับมาส่องอีกฟากฝั่งหนึ่งซึ่งกำลังจุดพลุแก้รัฐธรรมนูญอีกแล้วครับท่านรอบนี้สมาชิกวุฒิสภาบางส่วนนะครับเล็งไปที่การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งเดิมทีเนี่ยกำหนดว่าจะเป็นได้ไม่เกินแปดปี เที่ยวนี้จะขอปลดล็อกแบบ unlimit ไปเลยนะครับ จะเอาใจลุงด้วยประเด็นแบบนี้เนี่ยลืมไปแล้วหรือเปล่าครับว่ามันเป็นการเรียกบาทาอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าสวผู้นี้เนี่ยเจตนาคืออะไรกันแน่ เรื่องนี้ถ้าเกิดจะว่ากันตามหลักการดีกว่าไหมครับเขียนรัฐธรรมนูญโดยมีธงว่าเพื่อคนนั้นกีดกันคนนี้เขียนแบบนี้เนี่ยมาดูไม่ค่อยจะเป็นลูกผู้ชายสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดที่ผ่านมาเคยวิจารณ์หนักเคยรังเกียจความลุแก่อำนาจแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแทรกแซงองค์กรอิสระวันนี้ก็อย่าไปเจริญรอยตามเขาสิครับท่านมันอุบาทนะครับ เดี๋ยวจะเข้าสำนวนโบราณที่เขาบอกว่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะครับ บันทึกต่อมาครับปิดท้ายที่พรรคชาติพัฒนากล้า กรจาติกวณิชหัวหน้าพรรคนำทีมพร้อมด้วยอรรถวิชช์สุวรรณภักดีรองหัวหน้าพรรคแถลงนโยบายแรก คือการรื้อระบบการเก็บข้อมูลของบริษัทเครดิตบูโร ยกเลิกระบบแบล็คลิสต์ให้ใช้ระบบ credit scoring หรือว่าวิธีการประเมินสินเชื่อตามจริงเอาเข้ามาแทนที่นะครับเรียกว่าเป็นการเปิดให้เครดิตบูโรเนี่ยนำเอาข้อมูลทุกชนิดที่บ่งบอกสถานะที่แท้จริงของผู้กู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ประวัติทางการเงินเนี่ยเอามาบวกเอามาร่วมพิจารณาด้วยที่เราเรียกกันว่า credit scoring นะครับ ไม่ใช่เอาแค่ข้อมูลที่เป็นลบมาพิจารณาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นและนโยบายนี้เนี่ย ไม่ต้องใช้ภาษีเพิ่มด้วยอาศัยเทคโนโลยีและข้อมูลที่เป็นธรรมในการปล่อยสินเชื่อเท่านั้นแหละครับ